สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ามาอีกแล้วจ้า มากับอีกหนึ่งเมนูที่เขาฮิตกันช่วงนี้นะจ้าพี่น้อง Bone marrow มันบอกเขาเอิญกระดูกสันหลัง ไขกระดูกสันหลังนี่แหละไขกระดูกนี่แหละพี่น้องเห็นบ่ มันสิออกให้ข่อยบ่นี่เพิ่นดูดเพิ่นปกติเพิ่นสิต้องดูด จังซี่เด้พี่น้อง มันฮ้อนอยู่ดูดบ่ได้พี่น้องเอ้ย <coughs> มันเด้อเบิ่งมันมันเยิ่ม พุ่นน่ะ ตาอ้วนแต่พี่น้อง สุกไปล่ะ ดูดปุ๊บมันสิบ่ลวกปากข่อยบ่ล่ะพี่น้อง โอ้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 ยเห็นปะ ออกแล้วจ้ะ พี่น้อง กินกับ น้ำจิ้ม มันแห้งจ้ะ นัวมาก เห็นบ่ ข่อยอยากดูดจุบคือเพิ่นอยู่แต่ว่า มันสิฮ้อนจ้ะ มันสิลวกปากข่อย แทงให้มันหลุดก่อนพี่น้อง แพงๆได้จ้ะเมดนี่ประมาณ 7 ปอนด์ เมดนี่ซื้องัวได้กิโลหนึ่งจ้ะ กิโลแบบบ้านเฮาเนาะ10 ปอนด์มัน450เพิ่นพาดูดจังซี่พี่น้อง คือสิดูดบ่ได้ ดูดบ่ขึ้นดอกพี่น้อง เห็นไหม มันจะออกงี้จ้ะ โอ้ย10 ปอนด์ได้กินซ้ำนี่ล่ะจ้านี่เห็นบ่ ฮ้อน แซ่บ แต่แพงแฮงจ้ะ แพง นี่ <coughs> เห็นบ่จ้ะ แทง เอาขอบๆ มัน มันหลูออกจั่งซี้ เห็นบ่ มันหลายคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ดูดเข้าไปน้ำร้อนมันก็ลวกปากข่อยแล้วพี่น้อง ข่อยรอให้มันเย็นบ่ไหว ข่อยอยากกินจ้ะ เขย่า เขย่า เราสิกินขานี่เบิ่งพี่น้อง ว้า คนเฮานี่ก็สรรหากินเนาะพี่น้องเนาะ กินกับ เห็นปะ กระดูกวัว มันในกระดูกวัวบ่เขาเอิ้น เท่าใดละฮึ 7 ปอนด์กว่า มันมันหลายหลายพี่น้องจ๋า แต่ว่ามันมันแบบ ให้มันไหลลงซ้อนเด้อ อันนี้บ่ค่อยหลาย อันนี้มีนิดเดียว แซ่บ แซ่บจ้ะ แต่ว่าแพง แพงโพด ซื้องัวได้กิโลหนึ่งพี่น้องจ้ะ บ่ลองบ่รู้จ้ะ แต่ว่ามันแฮงเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ้า ไปก่อนจ้ะ